สั้นเรื่องเมื่อฉันเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่แล้วมีคนเสพยา เฮ้ยแม่นะแม่เนี่ยให้ฉันมาอยู่ที่นี่ ฉันอุตส่าห์อาบน้ำแล้วด้วย ถางหญ้าตรงนี้ก่อนดีกว่าหญ้าเยอะเยอะ
โอ้ย โอ้ยเงินก็ไม่มีจะเสพยา เฮ้ย ไปหาขอคนข้างบ้านที่เพิ่งมาย้ายอยู่ใหม่ดีกว่า น้อง
ว่ายังไงคะพี่
เออพี่ขอยืมเงินสักสองพันสามพันสิ เพราะว่าพี่ไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมให้แม่
ฮะจ่ายค่าเทอมให้ใครนะคะ
ให้ลูกไม่ใช่ให้แม่
ค่ะ นี่ค่ะสามพัน
เออขอบคุณมาก ไปหาเสพยาดีกว่า ยากูก็ยังเหลืออยู่นี่นะ โอ้ถูก ร้อนเลยว่ะ ทีนี้กูก็ร้อนเลย คงไม่มีคนเห็นหรอกสูบยาสูบยา
ทำไมเขาพูดเสียงดังจังเลยเนี่ย เราต้องไปสืบแล้วค่ะทุกคน เพราะว่า เดี๋ยวลองไปดูก่อนเขาเสพ เฮ้ยเขาเสพจริงๆด้วยไปแจ้งตำรวจดีกว่า แน่นนั่นนั่นแน่นบรึนบรึนบรึนบืนบรึนบรึนบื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 น คุณตำรวจคะ เอ่อว่ายังไงจ๊ะทำไมฉันไม่ค่อยเห็นหน้าเองเลย ก็หนูย้ายไปญี่ปุ่นไงจ๊ะแล้วหนูก็ค่อยกลับมาอ๋ออ๋อพอดีมีคนเสพยาอยู่ข้างบ้านหนูอะ พาพาเจ๊ไปหน่อยจ้ะ ได้ค่ะเจ๊ เจ๊พลอย โอ้โอ้มีคนเสพยาเหรอ มาพาไปหน่อย
โอ้ยใครบีบใต้แถวนี้
ใครก็ได้พาไปดูหน่อยเลยเลย แล้วด้วยแถวเนี้ยมีคนเสพยาอยู่ ชื่อว่า ทุกคนก็ชื่อว่าพาคินนั่นแหละ ยังจับไม่ค่อยได้เลย น้อย ตอนนี้
เอ้าน้อง ขี่มาทำไมบ้านพี่ไปรับ
คุณตำรวจลงมาเลยค่ะ นี่ค่ะคนเสพยามายืมหนูสองพันสามพันด้วย น้อยไอ้พาคิน พ่อแม่บอกแล้วไงว่าจะเสพยาเอ็งไปติดคุกเลยพ่อแม่ผมขอโทษ ละครสั้นนี้ก็จบไปแล้วนะคะบ๊ายบาย